เอาละวันนี้ผมก็จะมา อ่าสอนเล่นปืนใหม่นะครับปืนที่ผมดันขึ้น master ผมแต้มประมาณนะ แปดพันเก้าร้อยสำหรับ rank ใหญ่ที่ผมดันแต้มเนี่ย ผมแต้มเจ็ดพันกว่านะ แต้ม rank ใหญ่นะ เดี๋ยววันนี้สอนเล่น trick master นะ สอนเล่นปืนใหม่ trick master นะ ซึ่งปืนใหม่เนี่ยควรเล่นกับปืนไกลที่ damage แรงๆเอาไว้ทำคู่ damage หนึ่งเลย ถ้าจะยิงอ่ะ ยิงแบบธรรมดาเนี่ยมันจะนานนะมันจะใช้แม็กนาน เราก็ยิงแล้วก็กดชัก ยิงกดชัก ยิงกดชัก แล้วก็ยิงกดชัก ยิงกดชัก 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 มันจะเร็วขึ้นนะครับมันจะเร็วขึ้น อ่าอันนี้ยิงธรรมดานะ ไม่ไม่ได้ชักแม็ก ถ้าเรายิงแล้วก็กดชัก เร็วขึ้นนะ เร็วขึ้นเห็นว่ามันเร็วขึ้นนะฮะ ส่วนสำหรับที่ผมสอนเล่นนี่คือศัตรู บางครั้งเนี่ยศัตรูมันอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะวิ่งมา มันกำลังวิ่งมาปุ๊บ เอายิงก่อนนัดหนึ่ง มันมาสองก็ยิงไปสองตัวให้มันเจ็บนะฮะพอมันเจ็บเนี่ยเราพุ่งไปที่หาเลยซ้ำหนึ่ง วิธีการสอนเล่นก็คือ เดี๋ยวผมจะเล่นในโซนดู ไม่ไม่เดี๋ยวโอเคโอเลออนเนี่ยเราเล่นควรเล่นกับ โอเลออนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะ โอเลออนเนี่ยควรเล่นกับปืนใหม่ไม่ก็โทก้อนนะฮะปืนใหม่โทก้อนสองปืนนี้นะฮะ แบบปืนไกลก็เอาปืนแรงๆให้ damage เข้าเยอะๆนะฮะ พอยิงมันมันจะได้แรงๆนะ สำหรับที่ของผมก็คือ ก่อนที่จะไปหาศัตรูเนี่ยเตรียมเห็ดให้พร้อมเตรียมของให้พร้อมเตรียม ice wall ให้พร้อมหมดเลย แล้วก็ ยิง แล้วก็กดเอลออน เลย แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมทำอีกทีให้ดู โอเค เราซื้อเห็ดอ่ะเราได้เห็นมาแล้วโอเคเราเพิ่งไปหาศัตรู เปิดปืนให้พร้อมโอเค ระวังไอ้วออ่ะที่ว่าระวังไอ้วอตรงนี้อ่ะระวังไอ้วอตรงนี้กระโดดซ้ายเราซ้าย เรายิงนั้นหนึ่ง ก็ยกเลิกโอเคแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งกันเอาอีกเอาอีกช็อตหนึ่ง วิธีการเล่นโอเลออน ส่วนวิธีการเล่นโอเลออนของผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ ยิงแล้วก็ยิงแล้วก็โอเลออน skill แล้วหันหน้าไปหาศัตรูแล้วค่อยยิงกดยกเลิก skill แล้วแล้วก็ยิงนะฮะ มันก็จะเข้าพอดีเป๊ะๆนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันครับ